สวัสดีครับ วันนี้ครับผมกำลังมาถ่ายรูปติดบัตรฮะย้อนรำลึกความหลังการเป็นนักศึกษาสักหน่อยนะท่านผู้ชมครับ <laughs> ไม่ใช่ดีกว่าเข้าเรื่องดีกว่าฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ผมพามา on tour นอกสถานที่ฮะหลังจากที่ไม่ได้ on tour มานาน แต่วันนี้มีเหตุจำเป็นครับ เพราะว่าทาง SoundDD นะครับทางผมและทีมงานครับ ได้มาส่งมอบงานครับ ที่นี่นะฮะต้องบอกว่าอยู่ไม่ไกลกรุงเทพและร่มรื่นมากๆครับ ที่นี่ก็คือมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนนั่นเองครับ และวันนี้ผมอยู่ที่คณะนะฮะนี่คณะเกษตรกำแพงแสนนะฮะชื่อย่อมอเขานี่ก็ เค ยู ท่านผู้ชมครับ ต้องบอกนะครับว่าก่อนอื่นเนี่ยทีมงาน SoundDD เนี่ยหลายท่านอาจจะไม่ทราบครับว่าพวกเราเนี่ยให้บริการงานระบบภาพระบบเสียงทั่วประเทศท่านผู้ชม และวันนี้ฮะต้องบอกว่าเป็นเคสที่น่าสนใจที่พวกเราเนี่ยมาส่งมอบงานกัน และอุปกรณ์ที่เรานำมาส่งมอบงานในวันนี้นะฮะก็เป็นแบบเป็นงานรายชิ้นนะฮะเป็นงานครุภัณฑ์ที่ทางมหาวิทยาลัยเนี่ยได้จัดซื้อนะครับมาใช้ในงานประเภทเนี่ยเขาบอกไว้นะฮะบอกว่า ชุดผลิตรายการวิทยุโทรทัศน์ จะมีอุปกรณ์อะไรที่น่าสนใจบ้างท่านผู้ชม และสามารถนำไปประยุกต์ใช้งานกับงานท่านผู้ชมได้บ้างไปชมพร้อมๆกันดีกว่าครับ ท่านผู้ชมครับตอนนี้ผมมาอยู่ในห้องที่จะส่งมอบนะครับพัสดุกันอุปกรณ์มีอะไรบ้างนะฮะสำหรับงานที่เขาบอกว่าเป็นงานผลิตรายการวิทยุโทรทัศน์อย่างแรกเลยนะฮะนี่นี่คือกล้องนั่นเองท่านผู้ชมนี่นะฮะ กล้อง ดี เอส แอล อาร์ นะครับที่ทางหน่วยงานได้ request มา ซึ่งเขา request เป็นกล้องของ Nikon นะครับ แซด หก ตัวนี้เป็น full frame นะครับมาพร้อมเลนส์ ยี่สิบสี่เจ็ดสิบ ครับ หลายท่านอาจจะงงนะฮะอ้าว SoundDD ขายกล้องด้วยเหรอ ต้องบอกเลยนะครับว่าเราให้บริการครบวงจรฮะท่านผู้ชมสำหรับงานจัดซื้อจัดจ้างนะครับ หน่วยงานราชการไหนนะครับ มีความสนใจสามารถติดต่อทีมงานขายของเราได้นะครับ นอกจากกล้องแล้วนะฮะท่านผู้ชมเดี๋ยวไปดูรายการต่อเนื่องว่ามีอะไรที่เกี่ยวข้องกันบ้าง หรือกล้องกับอุปกรณ์อื่นๆ ใช้งานร่วมกันอย่างไรนะฮะ นอกจากกล้องที่เป็นตัว full frame นะครับเขาก็ยังมีกล้องนี่นี่นี่ เป็น GoPro นะฮะเป็น GoPro GoPro เก้า นะครับผมที่ เป็น Action Cam นะฮะ ภาพสวยมากๆนะครับผม smooth มากๆนะครับ เอาละมาดูกันว่า SoundDD เราส่งมอบอะไรอีก นอกจากนอกจากเรื่องของระบบภาพแล้วเนี่ย นะครับนี่ฮะทางมหาลัยเขา request นะครับเป็นตัวอุปกรณ์ส่งภาพไร้สายนะครับผมนี่แหละครับแยกออกเป็นตัว transmitter และ receiver พูดง่ายๆเป็นสาย เอช ดี เอ็ม ไอ แบบไม่มีสายนะฮะแบบไร้สายท่านผู้ชม แน่นอนว่าน่าจะมีการที่ถ่ายภาพถ่ายวิดีโอแบบ movement หรือเคลื่อนย้ายบ่อยๆนั่นเอง นี่เป็นแบรนด์ของ HOLLYLAND นะครับผมก็ไว้ใจได้แน่นอนชื่อชั้นตัวนี้นะครับผม ก็เอาไปติดกล้องก็ได้นะครับ หรือจะวางแยกไว้ก็ได้นะครับผมเป็นอุปกรณ์ใช้ส่งภาพไร้สายท่านผู้ชม นอกจาก อุปกรณ์ที่จะใช้สำหรับ การส่งภาพแล้วเนี่ย สิ่งที่เกี่ยวกับงานระบบภาพนี่ท่านผู้ชมคุ้นๆไหมดูออกไหมว่านี่คืออะไร ไล่นิดหนึ่งนะฮะ นี่ นี่คือราง dolly ฮะ นี่ฮะราง dolly ที่เอาไว้เอากล้องวางตรงนี้แล้วเราก็เคลื่อนไป เป็นแบบรางน้ำมันนะ smooth มากๆท่านผู้ชมฮะทำให้เราสามารถรังสรรค์ผลงานออกมาได้นะครับได้อย่างราบรื่นเนี่ย dolly กล้องไปเนียนๆนะครับผมเนี่ยทางทีมงานเราใช้อยู่บ่อยๆนะครับผม แต่ทีมงานเราใช้เป็นระบบไฟฟ้าอันนี้เป็นรางน้ำมันแต่ว่า smooth มากๆน่าใช้งานมากๆท่านผู้ชม นี่ดูไว้เป็นไอเดียนะครับว่าอุปกรณ์ชิ้นไหนเนี่ยสามารถใช้งานร่วมกับงานของท่านผู้ชมได้บ้างอุปกรณ์ชิ้นไหนเหมาะและเป็นประโยชน์กับงานของท่านผู้ชมได้นะครับลองดูไว้เป็นไอเดียสร้างสรรค์ดูนะครับ นอกจากรางสไลด์แล้วล่ะ แน่นอนภาพเนี่ยย่อมคู่กับเสียงฮะ และวันนี้เขาเลือกใช้นะฮะเรื่องเสียงของไมโครโฟนเนี่ย จากตัวนี่ครับผม นี่ Saramonic ท่านผู้ชมมีตั้งหลายชุดเนี่ยห้าหกชุดเลยนะนะเป็นโมเดล Blink ห้าร้อยท่านผู้ชมเป็นสองไมโครโฟนต่อหนึ่งตัวรับหนีบเสื้อได้ติดหัวกล้องได้มีแบตเตอรี่ในตัวนะครับผมสะดวกและน่าใช้งานมากๆเลย และอุปกรณ์อีกอย่างหนึ่งนะครับนอกจากราง dolly แล้วนะครับผม เขายังมีนี่เขาเลือกซื้อตัวนี้ท่านผู้ชมทางมอเกษตรเขาเลือกใช้ตัวนี้ นี่ฮะ ที่ดูเหมือนเป็นยานอวกาศตัวนี้ท่านผู้ชมนี่นี่คือนะครับ stabilizer คือขากันสั่นนะครับสำหรับใส่คู่กับกล้องกล้องระดับ ดี เอส แอล อาร์ ตัวนี้ใส่ได้สบายเลยท่านผู้ชมเนี่ยวางลงไปนะครับผมแน่นอนนะฮะน่าจะมีการใช้งานแบบเคลื่อนที่นะฮะ movement บ่อยๆท่านผู้ชมครับ ตัวนี้เป็น DJI Ronin เอส ทู นะครับผมต้องบอกว่าใช้งานได้ดีนิ่งและเสถียรมากๆครับผม เดี๋ยวไปดูรายการอื่นต่อไปดีกว่าครับ แน่นอนฮะต่อจากเรื่องการบันทึกภาพแล้วนะครับอุปกรณ์ Accessory ใช้งานร่วมกับภาพแล้วไมโครโฟนแล้วขาตั้งไปแล้วแน่นอนมาในส่วนของการ process บ้างทางมอเกษตรได้เลือกใช้อุปกรณ์นะครับของ Blackmagic นะครับเป็นตัว ATEM Mini Pro ท่านผู้ชมนี่สองชิ้นนะฮะหรือเป็นอุปกรณ์ Switcher สลับสัญญาณภาพนั่นเองครับผมสำหรับนะครับ Input Output ง่ายๆนะหลักๆนี่ก็จะมี สี่ เอช ดี เอ็ม ไอ in หนึ่ง เอช ดี เอ็ม ไอ out นะครับแล้วเจ้าตัวนี้ก็ยังมีพวกซอฟต์แวร์สำหรับการปรับแต่งควบคุมด้วยนะครับนอกจาก switcher แล้วนะครับแน่นอนว่าต้องมีจอแสดงผลท่านผู้ชมถูกต้องไหมฮะก็เลือกใช้เป็นจอนี่ไซส์ขนาด ห้าสิบห้า นิ้วของ Sony ท่านผู้ชมครับ นี่เอาไว้ควบคุมงานระบบภาพนะ นี่แหละฮะ รูปแบบของงานผลิตสื่อโทรทัศน์ท่านผู้ชมครับ และสุดท้ายฮะเพื่อเพิ่มสีสันนะครับของงานสื่อโทรทัศน์ท่านผู้ชม ไฟนั่นเองนี่เป็นไฟ อาร์ จี บี นะเล่นสีได้เนี่ยของยี่ห้อเนี่ยลาคอนนะฮะหรืออ่านแบบญี่ปุ่นลาโคเน่หรือยังไงเนี่ยผมไม่แน่ใจนะหลายตัวเลยทีเดียวเปลี่ยนสียังไงนี่นี่เห็นไหมเอาไว้สร้างไอเดียในการทำงานท่านผู้ชม นี่ทำได้หลากหลายสีนะครับเออนะครับบิดได้เรื่อยๆเห็นไหมสีฟ้าสีน้ำเงินสีม่วงนะครับผม ท่านผู้ชมครับและนี่ก็เป็นบรรยากาศในการส่งมอบงานนะครับผมสำหรับท่านใดที่สนใจนะครับสามารถติดต่อทีมงานขายของเรานะครับเข้ามาพูดคุยได้ทุกช่องทางเช่นเคยนะครับผมก่อนจบคลิปอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกผมและทีมงานนะครับผมแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่นะฮะในการ on tour คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ขอบพระคุณที่รับชมครับสวัสดีครับ